ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูก็วันนี้ผมจะมาทำแบบฝึกหัด การพิสูจน์ในวิชาทฤษฎีจำนวนนะครับโอเคถ้าพอทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำโจทย์ข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า a ลบ b บวก c ลบ d เท่ากับ a บวก c ลบ d b บวก d โอเคทีนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันเลยนะครับเราก็จะเขียน พิสูจน์ได้เลยก็คือ การพิสูจน์ โอเคทีนี้เราก็จะให้ a b c d เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม โอเคทีนี้เนื่องจาก ทีนี้เราก็ จะเขียนโจทย์จะเขียนที่โจทย์ให้มาเลยนะครับก็คือ a ลบ b บวก c ลบ d เท่ากับ ทีนี้เราเห็นไหมครับเราจะสามารถ ทำให้ลบ b กับ ลบ d เนี่ยอยู่ในรูปของลบหนึ่งคูณกับ b หรือว่าลบหนึ่งคูณกับ d ได้ เราก็จะเขียนได้ว่า เราก็เขียนได้ว่า a บวก ลบหนึ่ง คูณ b บวกกับ c บวก ลบหนึ่ง คูณ d โอเค ทีนี้เราก็จะได้ในรูปนี้ ก็คือ ทีนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยเรา สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่า จากลบ b เป็นลบหนึ่งคูณ b หรือว่าลบ d เป็น ลบหนึ่ง คูณ d ได้ยังไงเราก็จะสามารถพิสูจน์ได้ก็คือ โอเคเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ตรงนี้นะครับ โอเคสีฟ้า ทีนี้ สิ่งที่เราจะพิสูจน์นะครับก็คือ โอเคเราเขียนจานไว้ ก็คือลบ b เท่ากับ ลบหนึ่ง คูณ b ทีนี้ เราอ่ะ ทีนี้เรารู้ได้เลยนะครับว่าไอ้ลบ b เนี่ย ไอ้ลบ b เนี่ย เป็น ตัวผกผันของ b แล้วก็ ลบหนึ่งคูณ b เนี่ย เป็น ถ้ามันเท่ากับลบ b แสดงว่าลบหนึ่งคูณ b เนี่ยมันก็จะต้องเป็นตัวผกผันของ b ด้วย ก็แสดงว่า เราจะมาพิสูจน์นะครับว่าไอ้ลบหนึ่งคูณ b เนี่ยมัน เป็นตัวผกผันของ b จริงหรือเปล่าก็คือเราจะเขียนได้ว่าการ พิสูจน์ เราก็จะให้ b เป็นสมาชิก ของจำนวนเต็ม โอเค ทีนี้ เราเนี่ยต้องการทราบว่าไอ้ลบหนึ่งคูณ b เนี่ยเป็นตัวผกผันของ b จริงไหมโดยการนำมาบวกกัน ซึ่งแสดงว่าเมื่อเราเอาตัวผกผันมาบวกกันเนี่ย เราคำตอบที่ได้เนี่ยมันก็จะต้องได้เท่ากับศูนย์ เราก็จะเขียนได้ว่า ลบหนึ่ง คูณ b บวกกับ b ก็จะได้เท่ากับอ่าทีนี้เราเห็นแล้วอะไรไหมครับก็คือ ลบหนึ่งคูณ b กับบวกกับ b เนี่ยมันมี b ที่เหมือนกันเราก็จะสามารถ เอา ดึงออกมาด้วยสมบัติการแจกแจงได้ก็จะได้ว่า b เนี่ยเท่ากับ ลบหนึ่ง บวกหนึ่งนั่นเองครับทีนี้ ลบหนึ่งบวกหนึ่ง b มันก็ต้องคูณกับศูนย์ แสดงว่า b คูณศูนย์ก็จะได้ศูนย์ ทีนี้ b คูณศูนย์ ได้ศูนย์เนี่ยมันก็จะสามารถพิสูจน์ได้เช่นกันนะครับ แต่เดี๋ยวเอาไว้พิสูจน์หลังจากเสร็จข้อนี้นะครับว่าทำไมศูนย์คูณกับ b จึงได้ศูนย์ โอเคเมื่อเราพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่า อ่ะเดี๋ยวเราเขียนก่อนนะครับว่า ดังนั้น ลบหนึ่งคูณ b เนี่ย เป็น ตัว ผกผัน ของ B อ่ะ แต่ตัวผกผันเนี่ยมันมี ได้โอเคเดี๋ยวผมเขียนนะครับ ตัว ผกผัน มี ได้ แค่ ค่าเดียว นั่นคือ ลบ b เท่ากับ ลบหนึ่ง คูณ b นั่นเองครับ ทีนี้เราพิสูจน์ได้เลยนะครับว่าไอ้ ลบ b เนี่ย ลบ b หรือ ลบหนึ่งคูณ b เนี่ยมันเป็นตัวผกผันของ b โอเค ต่อไปเราก็จะมาทำต่อกันเลยนะครับ เราก็จะ ได้ว่าทีนี้ เราสามารถ ใช้ สมบัติการสลับที่ของการบวกได้เราก็จะสลับ ให้ a เนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกับ c ก็จะได้ว่า ลบหนึ่ง คูณ b บวกกับ a ก็บวกกับ c บวก ลบหนึ่ง คูณ d โอเคทีนี้มันมาใกล้กันแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่สำหรับการบวกได้ก็คือเราจะเอาให้ a เนี่ยบวกกับ c แล้วก็ ให้ลบหนึ่งคูณ b บวกกับลบหนึ่ง คูณ d โอเคเราก็จะเขียนได้ว่า a บวก c บวกด้วย ลบหนึ่ง คูณ b บวกกับ ลบหนึ่ง คูณ d โอเค ทีนี้เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะเห็นได้ว่า ลบหนึ่ง สองตัวเนี่ยมันเหมือนกันเราก็จะสามารถดึงออกมาได้โดยสมบัติ ของการแจกแจง เราก็จะได้ว่า a บวก c บวกกับ ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง คูณอยู่กับ b บวก d นั่นเอง โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะ เนี่ย เมื่อเรามอง ไอ้ตรงนี้ มันสามารถ แจกแจงบวกเข้าไปได้ เราทีนี้บวกเจอลบก็จะได้ลบ ทีนี้ ทำไมบวกเจอลบถึงได้ลบนะครับ เดี๋ยวเราเราจะมาพิสูจน์กันด้วยเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวก็จะเขียนตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ ทำไม ลบ เจอบวก หรือว่าบวกเจอลบเนี่ย มันได้ลบ ก็คือเหมือนนะ ถ้าเราจะพิสูจน์นะครับ ก็คือถ้าเราให้ ถ้า A B เป็นสมาชิกของ จำนวนเต็ม แล้ว ลบ A คูณ B เท่ากับลบ เอ บี ทีนี้เราสามารถพิสูจน์ ได้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราก็จะเขียนการพิสูจน์ไปเลยนะครับ ก็คือ การพิสูจน์ เนื่องจาก ลบ A คูณ B เนี่ย เป็นตัว ผกผัน ของ เอ บี อ่า ทีนี้เราเนี่ยต้องการพิสูจน์ว่าไอ้ ลบ เอ บี เนี่ยเป็นตัวผกผันของ เอ บี ด้วยหรือเปล่า ก็คือเนี่ยเหมือนถ้าเรามองตรงนี้เนี่ย ตรงนี้กับตรงนี้ เราก็จะเห็นได้ว่า ลบ เอ บี มันเป็นตัวผกผันของ มันเป็นตัวผกผันของ เอ บี แล้วก็ ลบ A คูณ B ก็ก็เป็นตัวผกผันของ เอ บี ด้วยเช่นกัน เราก็จะ พิสูจน์นะครับ เพราะเราต้องการพิสูจน์ว่าลบหนึ่งลบ เอ บี เป็นตัวผกผันของ เอ บี ด้วยหรือเปล่า เราก็จะ เขียนได้ว่า A B บวกกับ ซึ่งการพิสูจน์ข้อนี้เนี่ยก็จะใช้ ในแบบที่คล้ายๆกับที่เราพิสูจน์ก่อนหน้าข้างบนตรงนี้เลยนะครับก็คือเอาใช้เป็นสมบัติของการบวกของ ตัวผกผัน เราก็จะได้ บวก ลบ A คูณ B เท่ากับ ทีนี้ เราก็จะ เห็นได้ว่า เรามี B ที่เหมือนกันเราสามารถดึง B เนี่ยออกมาได้ โดยการโดยสมบัติของการแจกแจงก็คือเราจะก็จะเขียนได้ว่า B คูณอยู่กับ A บวกลบ A นั่นเอง ก็คือ บวก A ลบกับ A เนี่ยก็จะได้ศูนย์ แสดงว่า B เนี่ยคูณอยู่กับศูนย์ก็จะได้ศูนย์นั่นเอง ก็ก็คือคำตอบก็คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลย ศูนย์คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์เดี๋ยวเราก็จะไปพิสูจน์กันหลังจากที่เสร็จข้อนี้แล้ว โอเคครับทีนี้เราพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่า บวกเจอกับลบเนี่ยมันก็จะได้ลบทีนี้เราก็จะสามารถสามารถเขียนได้เลยนะครับ ก็จะได้ A บวก C นะตรงนี้ได้ลบแล้วก็คือก็จะได้ลบกับ B บวก B ทีนี้ การพิสูจน์ของเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเขียน ดังนั้น A ลบ B บวกกับ C ลบ D เท่ากับ A บวก C ลบกับ B บวก D อ่ะ ทีนี้การพิสูจน์ของเราก็จบไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทีนี้เห็นไหมครับว่า แสดงว่าการโอเค ต่อไปนะครับที่เราค้างไว้ว่าทำไม ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์หรือว่าที่ข้อเมื่อกี้ก็คือ b มันคูณศูนย์เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร เรามาพิสูจน์กัน เลยนะครับเราก็จะมาบอกกันว่าโอเค ผมเขียนก่อนนะครับว่า ทำไม ศูนย์ คูณอะไร ก็ได้ ศูนย์โอเคทีนี้ เราก็จะ ทีนี้ในระบบจำนวนเต็มเนี่ย ก็จะบอกว่าโอเคใน ระบบ จำนวนเต็ม มี ศูนย์ เพียง จำนวน เดียว เท่านั้น ที่ ทำให้ x บวกศูนย์ เท่ากับ x สำหรับ x อยู่ในจำนวนเต็ม โอเค ทีนี้ เรามาพิสูจน์กันดูนะครับก็คือการ พิสูจน์ เรา สมมุติ ว่า y เนี่ย เป็นจำนวนเต็ม ที่ x บวก y เท่ากับ x สำหรับ ทุก x ในจำนวนเต็ม โอเค ทีนี้ เราก็จะได้ว่า เนื่องจาก สมมติว่าถ้าเราเอา ศูนย์ มาแทน ในนี้ ก็คือเราจะเอาศูนย์เนี่ยมาแทนใน x เราก็จะได้ ศูนย์บวก y ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์นั่นเอง ทีนี้ ถ้า <coughs> ทีนี้ในเอกลักษณ์การบวกนะครับ เราก็จะ ทราบได้เลยว่าถ้า เราเอา y บวกศูนย์ก็ได้ y เหมือนกัน ทีนี้เราก็จะเขียนได้ว่า และ ศูนย์บวก y ก็จะได้ y โอเค เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นได้ว่า ศูนย์ บวก y เท่ากับศูนย์และศูนย์ บวก y เท่ากับ y ก็แสดงว่า ถ้าเราเอา y มา นี่เราก็จะเห็นได้เลยว่า y อ่ะมันเท่ากับศูนย์บวก y ใช่ไหมครับ ก็เขียนไปก่อนว่าเท่ากับศูนย์บวก y อ่ะทีนี้ไอ้ศูนย์บวก y เนี่ยมันก็จะได้เท่ากับศูนย์เหมือนกันเหมือนกันก็คือตรงนี้โอเคมันก็ได้เท่ากับศูนย์ แล้วก็เขียนไปเลยนะครับก็คือ เท่ากับศูนย์ ทีนี้เราก็จะได้ว่า y เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่ากับศูนย์แสดงว่าเมื่อเราเอา ศูนย์เนี่ยไปคูณจำนวนใดๆก็ตามนะครับก็จะได้เท่ากับศูนย์เช่นกัน โอเค สำหรับวันนี้สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกัน อี พี หน้าครับผมขอบคุณครับ